เรียกได้ว่าเป็นนักร้องระดับตำนานนะครับ แล้วก็เป็นที่รักของแฟนเพลงมายาวนานกว่า 40 ปีครับสำหรับเจ้าของฉายากวีศรีชาวไร่น้าหมู พงษ์เทพนะครับ ก็มีผลงานเพลงขึ้นชื่อระดับกวีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตังเก น้ำตาหอยทาก คนจนรุ่นใหม่ และอีกหลายเพลงที่ถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ครับ ล่าสุดครับน้าหมูตัดสินใจเตรียมกลับมาขึ้นแสดงคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งนะครับผม พร้อมจัดงานแถลงข่าวกับงาน 40 ปี กวีศรีชาวไร่ครับ โดยน้าหมูก็ได้เล่าถึงความตั้งใจในการกลับมาจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วยครับ
น้าหมู70
นะครับ มีขายช่วงหนึ่งผมป่วยแล้วก็ ร่างกายก็ drop ลงไปเยอะ
ค่ะ
ก็ เงินทองก็ร่อยหรอกับการรักษาตัว
อืม
ก็เลยคิดว่ามันเป็นไรมันกี่ปีก็ไม่ต้องยึดติดกับมัน
อืม
ถ้ามันจะเป็นอะไรก็เป็นไปก็ถ้าไม่มีก็ร้องเพลงเท่าที่แฟนเพลงจ้างไปหรือว่าขอแรงไปก็ไม่เครียดไงเพราะเขาโชคดีมาเจอน้องกลุ่มเนี้ย
ค่ะ อืม
เขาเลยอย่างนั้นนะผม ศรัทธาในเพลงของน้าอยู่แล้วศรัทธาในตัวนะ อยากจะจัด ก็แล้วแต่น้อง คือจะได้มากได้น้อยก็ไม่ต้องไปเครียดกับมัน
ค่ะ
ก็ขอแต่ว่าทำด้วยความสุข
ค่ะ
จะคืออย่าให้ก็บอกเขาว่าอย่าลงทุนอะไรมันเยอะนะ
อืม
ก็เอาลงทุนด้วยใจเพราะเรามีแต่หัวใจผมทุกครั้งที่มีงานก็คือจะบอกคนดูว่า
ค่ะ
ทุนของผมคือเพลง
อืม
อย่างอื่นไม่มี
ครั้งนี้น้าหมูเตรียมความพร้อมหรือว่าบทเพลงให้
บทเพลงเออ
คือ
แฟน
พอดี คิดอยู่ว่าเอ๊ะเราก็ขนาดนี้แล้วเนาะอายุก็ขนาดนี้ ถ้าจะมีงานแบบนี้ ก็น่าใจพวกลูกหลานมาร่วมกิจกรรมก็มีวง ไววิทย์จะ มาเรื่อยๆวงละไม วง เฟรมทุ่งกว้างนี่ก็หลาน
ค่ะ
พ่อเขาก็เรียนรุ่นเดียวกัน
อืม
เฟรมทุ่งกว้างแล้วก็มีวงอีกคนหนึ่ง คุณชื่อมาชื่อนายโคราชกระโดดตำนาน
ค่ะ
วงนิราชบูกูก็ลืมชื่อลูกคุณไป
ค่ะ
<laughs> แล้วก็มีผมก็เลยเชิญครูกำบัดบ้านแท่นศิลปินแห่งชาติคือคนรุ่นเดียวกัน
ค่ะ
แกเป็นหมอเพลงที่ระดับครูแล้วก็เชิญแกมาให้คนดูรู้ว่า เพลงโคราชมันเป็นอย่างนี้ วันที่ 25 พฤศจิกา 2566 เนาะที่เขาใหญ่กิโลเมตรที่ 21 อ่ะ ไปกันถ้าไม่ว่างก็ไม่ต้องไป ไม่ว่างก็
ไปสิ
ทำงานอื่นถ้าว่างก็ไปเนาะ
เออ
ถ้าว่างก็ไป 25 คย
ค่ะ
66 เชิญทุกคนครับ 40 ปี
ยังไงนะครับแฟนๆสามารถมาร่วมบอกรักน้าหมูได้เลยนะครับผมให้ดังทั่วเขาใหญ่ในงาน 40 ปี กวีศรีชาวไร่ครับในวันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายนนี้นะครับณลานกิจกรรมเขาใหญ่มาราธอนถนนธนรัตน์กม. 21 นั่นเองครับ
หอมเจ้าเอ๋ยละอองท้องที อยากกลับไปแนบซบอ้ายดี บ้านรำพึงคิดถึงเสมอ อัสดงอาทิตย์กล่าวลา
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ